สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชม พระสมเด็จนะครับ ผมเป็นพระของขวัญนะครับ ของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ผมวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ปี 2557 นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผมโรยผงแร่นะครับ เห็นไหมฮะโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามา ลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดนะฮะ ชัดๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะโรยผงแร่ไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อหามวลสารก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะมีเกศานะครับของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ผสมลงไปด้วยนะฮะ นี่นะครับสำหรับพระผงนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับเกศาของท่านนะฮะ เรามาซูมดูแบบ ชัดๆนะฮะ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ โอ้ยรายละเอียดคมชัดจริงนะฮะ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สังเกตที่หูนะฮะ ใบหูจะไม่เท่ากันนะฮะ เห็นไหมครับ ด้านขวามือนะครับ ผมก็จะสูงกว่านะฮะ ด้านซ้ายก็จะต่ำลงมานะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรอยลานะฮะสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะฮะ เนื้อหามวลสาร จัดจ้านมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นขาโต๊ะนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ สังเกตนะครับ ผมก็จะมีการโรยผงแร่นะฮะ แล้วก็จะมีขีดนะครับ นี่นะ 2ขีดชัดๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นขาโต๊ะลงไปนะครับ นี่นะฮะ ขอบแก้วก็จะนูนๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เหมือนเส้นขนมจีนนะครับ นี่นะครับ ขอบนะฮะ นี่นะครับ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ ผมหลักร้อยเท่านั้นนะ หลักร้อยต้นๆนะครับผม วัตถุมงคลของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ผมดีทุกรุ่นเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ ไม่แพงนะครับ นี่นะฮะสำหรับ ด้านข้างนะเรามาชมดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะปั๊มคำว่า เป็นตัวหนังสือจมลงไปนะครับผม นี่นะฮะมีคำว่าพระของขวัญนะครับ1มกรานะครับ2557นะครับตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับเห็นไหมฮะยันที่ท่านชอบใช้เหมือนกันนะครับสำหรับยันตัวนี้นะครับ ถัดลงมานะครับผมก็จะมีคำว่าวัดประดู่นะครับ แล้วก็อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่นะครับผม จำนวนการจัดสร้างนะครับผม ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับ โอเคครับเรามาลงกล้องนะฮะ ชมดูความสวยงามครับแล้วก็รายละเอียดนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ พระของขวัญนะฮะ เป็นตัวหนังสือจมลงไปคมๆแบบนี้เลยนะครับ ชัดๆนะฮะ นี่นะฮะ ตัวเลขนะครับ2557นะฮะ นี่ครับ1มกรา นี่นะครับตัวยัน เนี่ยก็จะเป็นร่องลงไปเลยนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ อนาคตนี่อาจจะเล่นกันแพงนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลของ พระมหาสุรศักดิ์นะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ ก็ ฝากติดตามนะครับผมคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดี ครับ